皆さんこんにちは สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอโต้ซังตัดแต่งพวงองุ่นค่ะ ก็เลยได้องุ่นสดมานะคะ เป็นองุ่นดิบเนาะ ก็เลยคิดว่าจะเอามายำหรือว่าตำองุ่นดิบนะคะ วัตถุดิบก็จะมีองุ่นดิบนะคะ มีน้ำปลาร้า มีพริกป่น หอมแดงหนึ่งหัว แล้วก็น้ำตาลค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเอาองุ่นดิบนะคะ มาบดนะคะ มาทุบๆ เพื่อให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกับเครื่องยำนะคะ หลังจากนั้นให้เราเติมพริกป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็อาจจะเติมมากกว่านั้นเนาะ หรือถ้าใครกินเผ็ดน้อยก็อาจจะลดลงได้ค่ะ เติมน้ำปลาร้าประมาณ 3-4 ช้อนชาค่ะ แล้วแต่ความชอบ ใครชอบแบบเค็มๆ นัวๆ กว่านี้ก็เพิ่มอีกได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ น้ำตาลอีกครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ คลุกๆ ให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้ยำองุ่นนะคะ หรือว่าตำองุ่นนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เผ็ดนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ยำองุ่นดิบพร้อมทานแล้วนะคะ
อร่อยมาก
งั้นวันนี้แคทขอตัวไปทานยำองุ่นก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามและรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ